แมลงศัตรูพืชนับเป็นปัญหาของเกษตรกรทุกพื้นที่ รวมถึงในพื้นที่จังหวัดชลบุรีด้วย ลูกหลานในชุมชนจึงได้ร่วมกันประดิษฐ์ที่ดักแมลงขึ้นมา ซึ่งใช้พลังงานแสงอาทิตย์แทนพลังงานไฟฟ้า แล้วก็สามารถดักจับแมลงศัตรูพืชได้ผลเป็นอย่างดี
พืชผักในสวนกำลังผลิดอกออกผลให้ชื่นใจ อีกไม่นานคงได้เก็บเกี่ยวมีรายได้ แต่แล้วความหวังก็พลันสลาย เพราะเจ้าแมลงตัวร้าย แอบมาเจาะ แอบมากิน โอ้ย สารพัดปัญหา เมื่อแมลงเยอะปัญหาก็แยะ จะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย วันนี้ปัญหาหมดไป เพราะน้องๆนักเรียนประถม 4 ของโรงเรียนชุมชนวัดโบสถ์เขาได้ร่วมกันศึกษาปัญหาของชุมชน จนนำมาสู่การประดิษฐ์คิดค้น ชุดดักจับแมลงศัตรูพืช เวลากลางคืนทูโทน ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ขึ้นมา เพื่อลดปัญหาแมลงศัตรูพืชในยามค่ำคืน ชุดดักจับแมลงศัตรูพืชนี้ น้องๆเขาล้วนแต่นำวัสดุเหลือใช้ มาพัฒนาให้เกิดประโยชน์ โดยนำขวดน้ำมาทำเป็นกับดักแบบขวดคู่ ใส่กระดาษสีเหลืองกับสีม่วง เพื่อปรับสีไว้ภายใน เจาะรูทำทางให้แมลงเข้า โดยใช้ถ้วยเยลลี่ และนำก้นขวดน้ำพลาสติก มาใช้เป็นวัสดุเพิ่มความสว่าง โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์รับพลังงานแสงแล้วเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า เก็บไว้ในแบตเตอรี่สำรองสำหรับใช้ในเวลากลางคืน ซึ่งพบว่าสามารถล่อและดักจับแมลงศัตรูพืชได้อย่างมากมายเลยล่ะค่ะ
อาชีพของเกษตรกรที่ปลูกผักและผลไม้มักจะถูกแมลงศัตรูพืชเข้าทำลายผักและผลไม้ ซึ่งเกษตรกรมักใช้สารเคมีในการกำจัดทำให้เกิดสารพิษตกค้างและเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม
สาเหตุที่นำพลังงานมาใช้นะคะ เนื่องจากพลังงานแสงอาทิตย์มีอยู่ในธรรมชาติ จึงสามารถใช้ได้ตลอดไป และนำมาใช้เป็นพลังงานทดแทนได้ จึงเป็นการประหยัดพลังงานไฟฟ้า จึงเป็นการช่วยลดพลังงานและประหยัดเงินด้วยค่ะ
สำหรับความภาคภูมิใจที่รับนะคะ โครงงานนี้ได้รับรางวัลชมเชยพระราชทานจากการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ และได้รับราง วัลชนะเลิศในการแข่งขันของมูลนิธิสแตนเล่แห่งประเทศไทยค่ะ นอกจากที่หนูจะได้รับรางวัลแล้วนะคะ หนูก็ได้ความรู้ ได้ประดิษฐ์ แล้วก็ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยค่ะ
เอาเครื่องของน้องๆมาใช้อย่างดีครับ แมลงมันจะ เข้าไปในนั้นตกลงไปตายเยอะ คือแมลงมันน้อยครับไม่ค่อยมีอะไรมากวนครับทุกวันนี้โอ้ยดอกนี่ไม่มีเหลือเลยนะมันกัดหักหมดครับ เพราะเมื่อก่อนมันไม่มีอะไร ก็ใช้น้ำฉีดอย่างเดียว <laughs> พอมีนี่มาดักครับแมลงมันก็ซาไป
ทุกวันนี้ พลังงานของโลกได้ลดน้อยลงไปทุกทีนะครับ จึง มีแรงบันดาลใจให้เขาคิดที่จะหาวิธีการที่จะ ลดการใช้พลังงาน เราได้นำ เด็กนักเรียนของเรานะครับ ไป ดูงานที่โรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมในเรื่องของการจัดการศึกษาแบบโครงงานนะครับ นักเรียนของเราก็ เกิดแรงบันดาลใจ
จากแรงบันดาลใจนำไปสู่การสร้างสรรค์ผลงานที่ช่วยลดต้นทุนการผลิต และยังช่วยประหยัดพลังงานของน้องๆประถม4แห่งรั้วชุมชนวัดโบสถ์แห่งนี้ ได้รับการการันตีฝีมือด้วยถ้วยรางวัลมากมายเหล่านี้ล่ะค่ะ ถึงแม้จะเป็นผลงานของเด็กนักเรียนตัวเล็กๆ แต่ก็เล็กพริกขี้หนูสุดยอดไปเลยค่ะ
ทุกปัญหาจัดการได้ด้วยมือเรา เย้
สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด